สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายไหมสิพาแกงขี้เหล็กอาหารพื้นบ้าน แกงขี้เหล็กใส่ใบยะนาง มีมะเขือพวง มีมะเขือ มีต้นหอม พริกผักชี ชีลาว ผักอีตูจ้า นี่มีเกลือ มีชูรส <laughs> มีพริกป่นจ้า พริกตำสดๆ ตำพริกแห้ง ค่ะ น้ำใบยะนางนะจ้าเด้อ ส่วนผักขี้เหล็กกำลังต้มอวบอวบอยู่ป่ะผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กใส่ใบยะนางจ้า มาเด้อบ่ได้ชมยายไหม จะแกงขี้เหล็กใส่ใบยะนาง ใส่ใบยะนาง เตรียมไว้แล้วจ้าพริกเตรียมไว้แล้ว ใส่ตะไคร้ด้วยจ้าเด้อนะตามด้วยตะไคร้ ใส่ตะไคร้หัวใหญ่ๆ ตามด้วยตำพริกแห้งจ้า ใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรส พริกแห้งบ่พอใส่อีก มะเขือพวงจ้ะ รอหม้อเดือดจ้ะ ไปโขกๆสักหน่อยหนึ่ง แกงขี้เหล็กใส่ใบยะนาง ค่ะ หม้อกำลังเดือด ตามด้วยมะเขือพวง ค่ะ หัวหอม ลูกโดด ตามไปด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำปลาร้าจ้ะ เฮ็ดตอนค่ำเนาะเลยมืด เฮ็ดตอนค่ำจ้ะเลยมืด มีทุ่งนาอีกต่างหาก แกงขี้เหล็กจ้ะ ยั่วยั่ว จ้ะตามด้วยต้นหอมผักชีผักอีตู่